ตอนนี้ที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่โคราชผวากันไปหมดแล้ว
ค่ะ
และคนในครอบครัวรวมไปถึงคนในหมู่บ้านเองก็ผวาเพราะจู่ๆบ้านหลังนี้ที่เป็นบ้านของอดีตนายจ้าง ถูกชายคนหนึ่งครับ บุกเข้ามาแล้วก็ทำร้ายตอนที่ตัวเขากำลังนั่งเล่นกับลูกๆอยู่ในบ้าน
ค่ะ
จนสุดท้ายภรรยาของเขานะฮะต้องรีบเข้ามาห้าม และชาวบ้านก็ได้มีการจับกุมตัวเอาไว้ครับ เนี่ยเป็นเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายครับที่กล้องวงจรปิดของบ้านหลังนี้จับภาพเอาไว้ได้ เพราะจู่ๆนี่ตัวของผู้ก่อเหตุครับ
ค่ะ
เดินถอดเสื้อเดินบุกเข้ามาในบ้าน แล้วก็ตรงเข้าไปทำร้ายเจ้าของบ้านที่ชื่อว่าในพันคนนี้นะฮะตอนนั้นเนี่ยตัวเขาเองก็นั่งเล่นกับลูกๆอยู่ที่หน้าบ้านครับ
ค่ะ
จนกระทั่งตัวของคุณเยาวลักษณ์ภรรยากับชาวบ้านเนี่ยต้องรีบเข้ามาห้ามแล้วก็คุมตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยออกไปก่อนนะฮะ
อืม
ทีนี้ไปคุยกับนายพันที่เป็นเจ้าของบ้านเขาบอกเลยบอกว่าอ๋อผู้ชายคนนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นลูกน้องเก่าของเขาที่เคยทำงานรับเหมาช่างไฟด้วยกันคุณผู้
ค่ะ
ตอนนี้
ชมแต่เหตุผลที่ถูกไล่ออกไปก่อนหน้านี้เพราะเจ้าตัวมีการไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดไปเสพยาบ้าครับก็เลยมีการพูดคุยกันบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยคงให้อยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วก็ต้องให้ออกไปตอนนั้นตัวของคุณพันธ์เองบอกว่าตัวผู้ก่อเหตุเองก็เข้าใจนะยอมรับแต่โดยดีไม่ได้มีการโกรธอะไรแต่จู่ๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ครับ29
มันไม่เหมือนเดิมครับแล้วมันหวาดระแวงอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าผู้นำชุมชนไม่เคยเข้ามา สอบถามแล้วก็ไม่เข้ามา
พฤษภาคมก็เข้ามาทำร้ายเฉยเลยก็งงกันไปตามๆกันและเห็นบอกว่าตำรวจเนี่ยมีการนำตัวไปตรวจปัสสาวะแล้วครับพบว่าเป็นสีม่วงด้วยนะฮะแต่สิ่งที่มันน่าตกใจคือทำไมตำรวจถึงมีการปล่อยตัวออกไปแล้วก็กลับมาอยู่บ้านเหมือนเดิมซึ่งณตอนนี้คนในชุมชนนะครับก็เริ่มมีความกังวลแล้วนะเพราะว่าในบ้านเองเนี่ยก็จะมีแค่เด็กเล็กครับมีคนชราแล้วก็มีผู้หญิงกลัวว่าเดี๋ยวผู้ก่อเหตุเนี่ยจะมาก่อเหตุซ้ำขึ้นมาอีกและที่ผ่านมาญาติๆของผู้ก่อเหตุเคยบอกด้วยว่าเจ้าตัวเนี่ยถึงขั้นรื้อหลังคาบ้านของตัวเอง
ค่ะ
เพื่อเอาเงินไปซื้อเหล้ากับซื้อยาเสพติดด้วยครับ
ถึง หน่วยงานภาครัฐนะครับ ช่วยจัดการเรื่องนี้ให้มันถึงที่สุด นะครับผมไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดกับครอบครัวไหนอีก นะครับตัวผมเองเจอมาแล้ว เข้าใจเลยว่าสภาพจิตใจตอนนี้ มันไม่เหมือนเดิมครับแล้วมันหวาดระแวงอยู่ตลอดเวลา
แต่ทีนี้ทีมข่าวของเราไปคุยกับผู้ก่อเหตุกันหน่อยชื่อว่านายณัฐวุฒินะฮะเขาบอกว่าสาเหตุที่บุกเข้าไปเลยหลักๆคือไม่พอใจ ที่ฝ่ายของตัวในพันเนี่ยไปกล่าวหาเขาว่าเขาติดยาทั้งที่เขาบอกว่าเขากินเหล้าเฉยๆเองนะฮะและยืนยันไม่ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูก่อนนะฮะว่าสุดท้ายแล้วตำรวจจะยังไงกันแน่เพราะตำรวจบอกว่าก่อนหน้านี้มีการตรวจปัสสาวะแล้วเป็นสีม่วงแต่ทำไมถึงมีการปล่อยออกมารวมไปถึงหลังจากนี้จะมีมาตรการในการป้องกันอะไรเพื่อความปลอดภัยให้กับบ้านหลังนี้รวมไปถึงคนในชุมชนด้วยนะฮะ
ค่ะ อืม
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ